สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า กินข้าวกับ กินตำขนมจีน มื้อนี้บ่แม่นได้กินข้าว โอ้ย พากย์ก็ผิด พี่น้องเอ้ย พาหลานน้อยกินส้มตำกับขนมเส้น อ่ะ กินดิลูก ตักกิน พาหลานน้อยกินส้มตำก่อนมื้อนี้ ตักปึ๊บใส่ปากแล้วลูก แซ่บบ่ ระเบิดแตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ หมูกรอบ ใส่เบิ่งแม่สอนซิมนำ แซ่บแฮง ตำลง ตำลง มือหนึ่งจับ มือหนึ่งกิน
ผม
เดี๋ยวแม่มัดให้ กินข้าวก่อน ลมพัดผม
กินข้าวเสร็จแล้วค่อยมัดเหรอ
ก็ให้แม่ถ่ายอันนี้จบก่อนติลูกเอ้ย แม่ก็คามืออยู่เนาะ ผมกระเซาะกระเซาะอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่กับแม่ย่า อยู่แม่ซกมก แซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ตำแบบบ้านๆ เฮา ไล่แมลงวันให้แม่แหน่ แม่นมันอยากเข้าสากนำ
โอ้ย แม่เห็นค่ะ
เพิ่นหอมปลาร้าเนาะ ตำเผ็ดๆ ตาสว่าง ไปทอดเอาไส้กรอกมากินกับดิลูกอ่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าจั่งเจอกันใหม่ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย